สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกกี้นะคะ ช่อง adisornfamily นะคะ และตอนนี้นะคะ ลุงพล ป้าแตนและทีมทนายก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ พี่อดิศรก็ถ่ายอยู่นะคะ ส่วนนุกคือมีอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ที่นุก อยู่ทั้งวันเนี่ย นอกจากจะมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็พี่ ทีมทนายนะคะ ตลอดทั้งวันแล้วนะคะ รวมถึงพี่ยูทูบเบอร์นะคะ ที่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้ายันค่ำของวันนี้เลยก็ว่าได้ ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้ลุงกับป้าและทีมทนายนะคะ รวมถึงยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะคะ วันนี้สุดยอด สุดยอดกันนี้เลยค่ะ ในแต่ละครั้งคือพวกเราคือ หนูไม่รู้จะพูดยังไง จะบอกว่าเนี่ยนะคะ มาลุ้นกันว่า ลุงพลจะรับจากมือนุกหรือเปล่า คือมี FC นะคะ ฝาก ซองจดหมายนี้นะคะ มาให้ลุงพล แต่ว่านุกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ อีกหนึ่งภารกิจคือไปลุ้นกันนะคะว่าลุงจะรับจดหมาย ซองเล็กซองนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ นุกก็จะถ่ายบรรยากาศเนาะ ตอนนี้คือลุงพลป้าแตนและทีมทนายก็กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ โอ้โห จะบอกว่าทีม YouTube นี่คือ ดูเอาค่ะว่าเหนียวแน่นกันแค่ไหนนะคะ เฉพาะกลุ่ม YouTube นะคะ ไม่ว่าจะขาในขานอกหรือว่า จะมาจากต่างจังหวัดก็ตามนะคะ ทุกคนแล้ว ล้วนแล้วแต่ คิดนะคะ คิดเช่นเดียวกัน ว่า อยากให้ลุงนะคะเป็น พิสูจน์ความจริง พิสูจน์ความบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่า ลุงก็โดนกล่าวหามาเวลาก็ร่วมจะ2 ปีแล้วนะคะ แล้วก็โดน ปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามานะคะ ไม่เว้นแต่ละวันอย่างที่ FC และพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ทราบกันดีเนาะ ในวันนี้นะคะเป็นเพียงนัดแรกนะคะ ในการสืบพยานฝ่ายโจทก์นะคะ ก็เป็นนัดแรกในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะคะ ซึ่งพวกเราก็จะ เดินทางนะคะ มาให้กำลังใจลุงแบบนี้นะคะ ในตลอดในทุกๆเดือนนะคะ จะยาวไปถึงปลายปีหน้าในการสู้คดี ส่วนสองแอดเองนะคะ นุกกี้และพี่อดิศรนะคะ ก่อนจะมาทำ YouTube นะคะ แอดทั้งสองก็เป็น FC นะคะ FC ที่ติดตามช่องใหญ่ๆ ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะคะ ที่มีข่าวดังนะคะ เกี่ยวกับการเสียชีวิตนะคะของน้องผลไม้เนาะ เราก็เป็น FC นะคะของลุงกับป้านะคะ แล้วก็ติดตามช่องใหญ่ๆนะคะ มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนวันหนึ่งเมื่อไปเยี่ยมนะคะ ไปเยี่ยมลุงกับป้าที่บ้านกกอก เห็นสภาพบ้านแล้วเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยที่ไปเยี่ยมนะคะ ก็เป็นช่วงเดือนกันยานะคะ บ้านนี่คือยังไม่ได้มีกำแพงอะไรมากนะคะ จะมีเพียงมี FC ใจดีนะคะที่ทำบ้านนะคะ ต่อเติมบ้านให้เป็นมิดชิดนะคะ ทำให้มีที่หลับที่นอนนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็มีการต่อเติมออกมาเรื่อยๆ อย่างที่เห็นในปัจจุบัน และวันนี้เองนะคะ แน่นอนค่ะ พวกเรานะคะ เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในความดีที่ลุงกับป้าทำนะคะ และเชื่อมั่นในความสามารถของทีมทนายในชุดนี้นะคะ ที่จะนำทาง นำแสงสว่าง นำความบริสุทธิ์กลับคืนมาให้กับลุงกับป้าให้ได้นะคะ ก็ฝาก FC นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องมนโอมด้วยนะคะ แล้วก็ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ด้วยนะคะ ดูคลิปย้อนหลังนะคะ เพื่อที่จะให้ลุงกับป้ามีรายได้นะคะ แล้วก็รวมถึงฝากชมคลิปย้อนหลังนะคะ ให้กับช่อง adisornfamily ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราได้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ได้เป็นอีกสื่ออีกหนึ่งช่องทางที่จะสื่อสารทำข่าวนะคะ ทำข่าวทำคลิป เผยแพร่ออกไปให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ที่รอติดตามชีวิตลุงป้านะคะ แล้วก็เกี่ยวกับคดีนะคะ จนกว่ามันจะสิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นเวลานานแค่ไหนก็ตาม นี่คือความเหนียวแน่นนะคะของกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ เพียงกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มาจากร้อยพ่อพันแม่นะคะ มาจากต่างอาชีพนะคะ ที่มารวมตัวกัน เพื่อที่จะมาทำคลิปทำข่าวมีรายได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแต๋น ส่วนนัดถัดไปนั้นนะคะ เราจะเดินทางมาที่นี่อีกครั้งในวันที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวฟังจากพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ ที่ถ่ายหรือทีมทนายกำลังให้การสัมภาษณ์อยู่ เราก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าครั้งต่อไปจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาแจ้งให้กับพี่ๆได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ พวกเราอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ตาม ฟุตบาทนะคะ หรืออยู่ข้างถนนนะคะ อย่างน้อยคนด้านในนะคะ ลุงก็ยังอุ่นใจที่พวกเราไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยหนีหายไปไหน ยังคงเป็นเช่นนี้ยังคงน่ารักนะคะ ยังคงส่งแรงเชียร์แรงใจแล้วก็เฝ้ารอนะคะ สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า นุกจะ ได้นำจดหมายนี้น้อยให้ลุงได้หรือเปล่านะคะ ลุงพลคะ สู้ๆมี FC นะคะ พี่เล็กวันสกรนะคะ ให้ลุงกับป้าค่ะ ป้า หนูคิดว่าน่าจะเป็นลอตเตอรี่ค่ะ
ลอตเตอรี่
ค่ะพรุ่งนี้นะคะ
เอาพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ ป้า ขอให้ถูกนะคะ ป้า หนูเดานะ
จากพี่เล็กบางพี
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้กลับที่กกอกเลย
โอเคกกอกครับพรุ่งนี้ครับ
ป้าสู้ๆนะคะ
ทีมทนายต่อ
ค่ะค่ะ
สู้ๆครับ
เรียบร้อยนะคะ โอ้โหคุณยายจำลอง
นัด9 สิงหานะคะ
นัดต่อไปเป็น 9 สิงหานะคะ 9 สิงหา โอ้มาดามร้องไห้
ฝนนะคะจะตกแล้ว คือพรุ่งนี้ฝนตกแล้วข้างนอกได้แล้วก็นะคะเดินทางกลับ
สู้ๆครับ สู้ๆครับ
ลุงพลสู้สู้
ป้าแตนสู้
ป้าแตนสู้สู้
สู้
ลุงพลสู้สู้
ค่ะ
สู้สู้
นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้นะคะ
ให้กำลังใจ
สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ทำเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ให้ชมนะคะ ระหว่างการแถลงการนะคะ ของลุงพลป้าแตนและทีมทนายนะคะ ซึ่งนัดต่อไปนะคะ ก็เป็นวันที่ 9 สิงหานะคะ ที่พวกเราจะเดินทางมาที่นี่ เป็นครั้งที่2นะคะ ก็ <laughs> พรุ่งนี้นะคะ หนูเดาเองนะซองข่าวหนูคิดว่านะคะ เพราะว่า FC ท่านนี้ชอบ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ให้ลุงพลนะคะ ขอบคุณพี่เล็กวัสกรบางพลีด้วยนะคะป้าแตนนี้คือแต่งตัวสวยน่ารักมากเลยค่ะวันนี้ ก็ลุงพลป้าแตนสู้ๆนะคะ คือลูกเขียนลุงแบบว่า น้ำตาไหลเนาะตาแดงเลยเมื่อกี้นี้ก็ พวกเราทุกคนเองคือสุดๆนะคะ วันนี้คือเยี่ยมมาก พลังสามัคคีอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันจนค่ำเลย
เสร็จภารกิจแล้วนะครับเดี๋ยวรอรถลุงออกมาแล้วก็
ไปต่อนะแล้วก็ วันที่
ก็รอส่งลุงกลับกับป้านะคะ ไปส่งทีมทนายหรือว่าอาจจะทานข้าวกันรอบเย็นเนาะให้รถออกมานะคะ ก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับกันนะคะ พรุ่งนี้ก็เจอกันที่กกอกนะคะ ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อย่าลืม TP Skin นะคะ add ไลน์ TP Skin Official นะคะ ทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ หรือโทร 0927947526 นะคะ อย่าลืมสั่งให้ช่อง adisornfamily นะคะ และยูทูบเบอร์ทุกช่องที่ท่านรักนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้านะคะพี่ๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แอดถ้าพูดอะไรผิดหรือว่าพูดตะกุกตะกักก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าหนูตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นนะคะ